โอเคก็สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผม The Joker ที วี นะครับวันนี้ก็อยู่กับคลิป Deck Profile ของภาค V กันอีกแล้วเนาะกับ Deck Profile Link Joker นะครับของสายเมสยานั่นเองที่ได้เป็น promo ตัวนี้มานะครับซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ promo ใหม่หรอกมันเป็น promo เก่าแล้วเนาะที่มาตั้งนานแล้วแหละอย่างเนี้ยที่ผมมีเนี่ยเป็นของเก่านะครับแต่ว่ามันเพิ่งมีรีนะครับรีลง My Turn เป็นแบบ Full Art เนาะแต่ไอแบบ Full Art อะพอดีของผมมันมีปัญหานิดหน่อยนะครับก็เลยต้องส่งเคลมกับทาง เอ่อร้านการ์ดไปเนาะประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวรอเคลมเสร็จแล้วก็ค่อยเอามาใส่ deck เนาะอันนี้เป็นของเก่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าเนาะว่าที่เอ่อตอนช่วงที่ promo ตัวนี้รีมาแล้วเนี่ยแล้วก็ในปัจจุบันที่มีของเสริมจากชุด ดี วี เอส ศูนย์ สอง หรือ promo ต่างๆมากมายมาเนี่ยมันจะทำให้ deck นี้เนี่ยมีสไตล์การเล่นเปลี่ยนไปยังไงนะครับก็มาดูกันดีกว่าเนาะ มาเร็วกันที่ list deck นะครับ list deck ผมก็เริ่มกันที่เกรดสามกับเกรดสี่ก่อนแล้วกันเนาะเกรดสี่ก็แน่นอนครับว่ามีวอลโคเกเด้นะครับทั้งหมดสี่ใบแน่นอนเป็นตัวหลักที่ทำให้ deck นี้เล่นง่ายแล้วก็เก่งนะครับต่อไปก็เป็นนี่ อัลเทโกเมสยานะครับอ่าก็ใส่มาสี่ใบเลยผมอาจจะไม่ได้พูด skill มากนะครับเพราะว่าเป็น deck เก่าที่เคยทำมาหลายคลิปแล้วเนาะก็สามารถไปดูดูกันได้นะครับแล้วก็อีกใบหนึ่งผมใส่เป็นนี่ เป็นเมสยานะครับฮาร์โมนิกเมสยาเนาะเป็นเมสยาร่างเก่านะครับ นี่เป็นเมสยาร่างเก่าผมใส่มาเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ย deck มันมอมันพอมีที่เหลือให้ใส่ได้หนึ่งหรือสองใบเนาะก็เลยใส่มานะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ไปใส่เป็นตัวอื่นที่คิดว่าเหมาะสมได้นะครับที่เป็นเกรดอื่นก็ได้นะแต่จริงๆผมแค่ไม่อยากให้เกรดสามมันมีแค่สี่ใบอะเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเล่นยากไปนิดหนึ่งนะครับก็เลยใส่มาอย่างนี้ก็แนะนำว่าเวลาเล่นก็ ride เป็นตัวเมสยา ร่างสีส้มก่อนแล้วค่อยเป็นร่างสีขาวนะครับประมาณนี้เนาะ ก็ <coughs> ประมาณนี้สำหรับ list deck ของเกรดสามกับสี่เนาะ ปึ๊บ ต่อไปก็เกรดสองนะครับเกรดสอง ก็จะมีคนนี้ กัตโทรานะครับกัตโทรานี่ก็เอามาสี่ใบเนาะ สี่ใบนะครับเป็นตัวที่เอาการ์ดมือมาล็อกได้หลังจากจบการต่อสู้นั่นเอง แล้วก็ต่อไปก็เป็น Lady Panzer แห่งการย้ายมวลสารนะครับเป็นตัวทำ wave ของสายเมสยาที่ดีมากๆหนึ่งตัวเลยเนาะนี่เมื่อก็เมื่อมันตีเนี่ยถ้าแวนการ์ดมีคำว่าเมสยาในชื่อเนาะมันจะบวก ห้าพัน นะครับแล้วก็เมื่อจบการต่อสู้เนี่ยล็อก unit นี้ ต่อไปก็เป็น promo เกรดสองนะครับใบนี้ นี่ตอนแรกผมก็ว่าจะไม่ใส่มันนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมอะผมว่า promo ใบนี้มันเป็น promo ที่ หาโอกาสได้ใช้ค่อนข้างยากนะครับยากแต่ว่าพอมาคิดๆดูแล้วใส่ไว้หน่อยก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีความสามารถที่โดดเด่นนะครับก็คือเมื่อมันเมื่อเราเริ่มต้น ride phase เนาะถ้าแวนการ์ดของเราเป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าเนี่ยทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือนะครับเพื่อดูห้าใบบนสุดของกองเนาะแล้วก็เลือกการ์ดเกรดสองหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบนะครับนำขึ้นมือได้แล้วก็จากนั้นสับกองเนาะซึ่งหลักๆจะมาใช้ skill ล่างของมันนั่นแหละอ่าแต่ว่า skill บนก็โอเคนะสามารถใช้ได้นะครับที่เมื่อมันโจมตีในขณะที่มันถูก boost เนี่ย soul blast หนึ่งนะครับแสดงการ์ดหนึ่งใบบนสุดของกองถ้าการ์ดนั้นเป็น unit เกรดหนึ่งหรือสูงกว่าเนาะนำการ์ดนั้นลงช่อง rear ที่ไม่มี unit อยู่ในสภาพล็อกนะครับอ่าก็จริงๆ skill บนผมว่ามันไม่มันไม่ค่อย คือจะพูดยังไงล่ะมันไม่ได้ support กับ deck เมสยาอะไรขนาดนั้นน่ะ <laughs> อันนี้ส่วนส่วนตัวผมนะผมรู้สึกไม่ค่อยชอบ skill บนมันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า skill ล่างก็โอเคเนาะช่วยฟาร์มหาของได้นะครับอ่ะประมาณนี้ จึ๊บเกรดสองก็ใส่มาทั้งหมดนี่ตามนี้เลยเก้าใบนะครับ นี่ ชึบ ต่อไปก็เป็นเกรดหนึ่งเกรดหนึ่งก็แน่นอนว่าต้องมีตัว promo ใหม่นะครับทั้งหมดสี่ใบเลยเนาะนี่เพราะมันเป็นตัวที่ทำให้เราเล่นต้นเกมได้นะครับเป็นเล่นแบบช่วงต้นเกมได้ช่วยหาเกรดสี่มาเล่นช่วงเราเกรดหนึ่งเกรดสองได้ใส่มาสี่ใบเลยอ่ะลืมบอก skill แล้วกันบอก skill หน่อย skill ของลากันจากนะครับ มามี auto เมื่อลงสนามในช่องแวนการ์ดเนาะนำการ์ดจากบนมือของเราหนึ่งใบเนี่ยลงช่อง rear ในสภาพล็อกนะครับจากนั้นเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบเราก็มี active ช่อง rear นะครับ turn ละครั้งด้วยการจ่ายหนึ่ง counter blast นะครับปลดล็อกการ์ดที่ถูกล็อกของเราหนึ่งใบถ้าเราทำการปลดล็อกเนี่ยเราทำการ soul charge หนึ่งใบนะครับไง ก็คือเป็นตัวที่ช่วย support กับไอตัวเมสยาร่างสีส้มได้ค่อนข้างดีเลยนะแถมถ้าลงช่อง van เนี่ยอย่าเอามือหนึ่งใบมาล็อกได้ซึ่งถ้าเรามีกันดั้มโยนมือเนี่ยเราเอากันดั้มลงมาล็อกได้แล้ว turn ต่อไปเราจะได้ตัว rear guard ที่มีพลังโจมตีสามหมื่นไว้โจมตีคู่แข่งได้ตั้งแต่ต้นเกมเลยอ่ะประมาณนั้น แล้วก็ต่อไปผมใส่เป็นคนนี้มานะครับนี่ก็คือเมื่อ boost หรือโจมตีฮิตนะครับในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost หรือโจมตีฮิตเนี่ย เรานำการ์ดจากมือหนึ่งใบลงช่อง rear ในสภาพล็อกแล้วก็จั่วหนึ่งใบนะครับซึ่งผมเอามาเพิ่มโอกาสในการเอาเกรดสี่ลงสนามให้ไวๆนั่นแหละคือ deck เนี่ยสไตล์ที่ผมจัดคือจะเป็นเน้นเอ่อเน้นแบบเอาเกรดสี่อ่ะจากบนมือลงช่อง rear ให้ได้เยอะที่สุดนะครับไวที่สุดด้วยเพราะว่าเกรดสี่เป็นการ์ดที่ลงแบบปกติไม่ได้ด้วยเพราะว่าแวนการ์ดของเราเต็มที่มันแค่เกรดสามใช่ไหมแล้วตัวเกรดสี่มันไล่ลงช่อง van ไม่ได้นะครับเออแถมถ้ารันถึงมันจะมีกรณีที่สามารถ call แบบพิเศษได้อะไรเงี้ยมันก็จะ call ลงมาก็จะถูก retire ดังนั้นแบบต้องเอามาในสภาพล็อกเท่านั้นเนาะก็เลยแบบเออถ้าทำยังไงก็ได้นะครับให้มันแบบลงช่อง rear ในสภาพล็อกให้ไวที่สุดนั่นเองผมก็เลยเลือกเป็นตัวนี้มาหรือถ้าใครไม่ชอบก็ไปใส่เป็นตัวเมื่อ unlock จั่วหนึ่งได้นะครับอันนั้นก็จะช่วยฟาร์มมือได้ช่วยเพิ่มมือได้เหมือนกันเนาะอ่ะประมาณนี้นะครับ ตัวเกรดหนึ่งอีกตัวหนึ่งผมก็ใส่เป็นตัวเปิดห้าหาสามของ Link Joker แบบมานะครับนี่เป็นตัวเปิดห้าหาสามของ Link Joker ปกตินั่นแหละถ้ามีการ์ดคว่ำอยู่ก็บวกห้าพันเนาะประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็ส่วนของ trigger นะครับ trigger trigger เราก็เป็น trigger มาตรฐานน่ะเป็น cri สี่ใบนะครับ เอ้ย cri แปดใบสิฮี heal เกรดสามสี่ใบอ่ะ draw trigger พี จี นะครับสี่ใบ heal เกรดสามสี่ใบใส่สี่เลยนะตอนนี้คือช่วยต้นเกมได้เยอะนะครับสำหรับเราเดินเริ่มก่อนเนี่ยก็จะช่วยได้เยอะแล้วก็เป็นตัวเริ่มอะไรก็ได้แล้วของภาค V นะครับอ่ะ ประมาณนี้สำหรับ list deck เนาะจริงๆ deck ที่ผมจัดจริงๆที่เอาไว้เล่นอ่ะมันจะเป็น deck เมสยาผสม Chaos นะครับแต่บางคนอาจจะแบบ ยังไม่ได้หาซื้อเซตของ Chaos จาก My Turn อะไรเงี้ยก็มาเล่นเป็นเมสยา pure ๆอย่างนี้เล่นได้นะเล่นตามได้นะครับก็ลองลองดูกันได้เนาะถ้าใครอยากจะลองจัดตามนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบคนเนี้ยก็ไปเปลี่ยนเป็นออเดอร์น้ำวนเหมือนเดิมก็ได้เนาะที่เคยใส่ไปนะเป็น normal order วังวนแห่งเกลียวคลื่นอะไรนะจำชื่อไม่ค่อยได้นะที่มัน unlock การ์ดได้หนึ่งใบแล้วได้จั่วหนึ่งอ่ะประมาณนั้นเนาะ ปึ๊บเดี๋ยวก็มาดูสไตล์การเล่นดีกว่าเนาะว่าจะเล่นอะไรยังไงครับสำหรับการมาของตัวเกรดหนึ่งจะช่วยให้ deck เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหนกันเชียวไปดูกัน โอเคมาก็ถึงกับวิธีการ combo deck นะครับซึ่งไอ combo deck ของ deck เนี่ยมันต้องเริ่มตั้งแต่เกรดหนึ่งเลยนะเออเวลาเราจั่วการ์ดบนมือขึ้นมาเนี่ยแนะนำว่าเราต้องมีสองใบหลักๆคือสองใบนี้นะครับอยู่บนมือนะ นี่เพื่อจะทำให้ deck เนี่ยแข็งแกร่งที่สุดนะครับเราต้องมีใบเนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะ สองใบเนี่ยอยู่บนมือเลยนะครับแบบรวมถึงการเปลี่ยนมือไปแล้วยังอย่างน้อยเราต้องมีสองคนเนี่ยอยู่บนมือนะครับที่เหลือก็แล้วแต่เกรดของเราเลยนะแต่อย่างน้อยถ้าเรามีสองคนเนี่ยเรายังพอมีโอกาสที่จะเล่นได้ง่ายนะครับทำให้ deck เนี่ยมันบุกได้ไวขึ้นนั่นเอง อ่ะสมมติว่าเข้าเริ่มเรานะครับผมว่าเราเออผมเริ่มก่อนก็จั่วหนึ่ง ride เป็นรากันจาดนะครับ skill ของตัวเริ่มก่อนก็ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม จากนั้น skill ของรากันจาดเอาการ์ดบนมือหนึ่งใบลงช่องเรียงในสภาพล็อก นี่จากนั้นจั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับมา ประมาณนี้แล้วก็จบ turn นั้นล็อกนี่ประมาณนี้คู่แข่งโจมตีมาไม่ป้องกันอ่าเข้า turn ของเรา stand and draw ครับผม อ่าสมมุติว่าเรามีนกนะนกเนี่ยคือประโยชน์มันแค่เอามาช่วยหาตัวเนี้ย เออสมมุติว่าเราไม่มีตัวนี้ใช่ไหมเราสามารถใช้ skill ของนกอ่ะตอนที่เรายังไม่ ride เป็นเกรดหนึ่งนะเราสามารถใช้ skill นกเพื่อเปิดหาตัวลากันจ่าขึ้นมือได้สมมุติว่าในกรณีที่เรามีแค่เกรดสี่บนมือเออก็ถือว่าช่วยได้นะครับแล้วก็เออถ้าเรามีนกหลายใบเราสามารถใช้หลายใบได้นะใช้ทีละใบไปเลยนะครับอ่า อันนี้สมมุติว่าเรามีไปแล้วอ่าสมมุติว่าเราจะ ride เกรดสองแต่ว่าอ่ะผมขอทิ้งตัวนี้ครับผมดูห้าใบสุดหาเกรดหนึ่งเอ้ยเกรดสองหรือต่ำกว่าไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ อืม โอ้กรณีผมเอาคนนี้ละกันเพราะว่าบนมือเรามีตัวของกัตโทราใช่ไหม อยู่บนมือแล้วนะครับ ชื่อ โอเคอ่ะขึ้นมือครับผมจากนั้นก็ ride เป็นกัตโทราเลย ชึบแล้วก็เลื่อนกันดั้มขึ้นไปนะครับผมเรียกกันดั้มนะแต่จริงๆมีอีกชื่อหนึ่งคือคิงโอเจอร์นะครับ <laughs> ช่วงนี้ติดเซนไตแล้วก็เรียกเป็นคิงโอเจอร์แล้วก็ตัวนี้แนะนำว่าลงไปหลังตัว กันดั้มไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะตีทั้งหมด สามหมื่นแปดพัน อ่ะเพราะว่า base พลังของไอตัววอลโคเกดี้เกรดสี่ของเราเนี่ยมันจะพลัง สามหมื่น นะครับซึ่งมีโอกาสฮิตค่อนข้างสูง อืมจากนั้นก็ อาจจะเล่นแค่นี้ก่อนก็ได้เนาะอ่ะ battle phase ครับผมเอาแวนการ์ดโจมตีก่อนเลย หนึ่งหมื่น อ่ะ drive check ครับผมคีดิอ่ะ draw พลังจั่วการ์ดหนึ่งใบอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะ ชืบจากนั้น skill กัตโทล่าครับเมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีแวนการ์ดเนี่ยหนึ่ง counter blast เอาการ์ดบนมือหนึ่งใบลงมาล็อกอ่ะผมก็เอาเป็นตัวนี้ลงมาล็อกเลย แล้วก็จั่วหนึ่งใบชืบอ่ะจากนั้นก็คนนี้ตีครับผมถ้าฮิตก็จะมี skill อ่ะสมมุติว่าฮิตนะ ก็ skill ของคนนี้ครับผมฮิต เอามือหนึ่งใบมาล็อกเพื่อจั่วหนึ่งใบได้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอาอะไรผมก็แนะนำว่าเป็นกันดั้มก็ได้นะ เออเอากันดั้มลงไปล็อกเลยนะครับจะได้แบบเอาตัวไม่มี shield เคลียร์จากมือด้วย จั่วหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วก็ skill ตัวนี้ตีเสร็จชี้หนึ่งคนบวกหมื่นแล้วก็ล็อกตัวเองอะไรอย่างนี้ได้นะครับอ่ะ จริงๆจะเอาข้างนี้ตีก่อนก็ได้เนาะทำให้กาโทล่าตีแรงแต่ผมว่าเอาสมมติว่ากาโทล่าเช็คได้คีย์แล้วเขาลงกันดั้มอ่ะมันน่าจะน่ากลัวกว่านะครับอ่ะประมาณนี้ เขาจะตีใส่ตัวเกรดสี่แล้วก็ค่อนข้างยากเนาะเพราะว่าตัวเกรดสี่เราพลังโจมตีสามหมื่นนะครับป้องกันค่อนข้างง่ายดังนั้นเขาก็คงตี van ถ้าตี van ก็อยู่ที่เราแล้วแหละว่าจะปล่อยหรือไม่ปล่อยนะครับเพราะว่าจริงๆ deck มันแทบจะไม่ได้ใช้ Counter Blast เลยเนาะใช้น้อยนะครับใช้น้อยมาก อืมก็อาจจะป้องกันอ่ะป้องกันครับผมอะไรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น heal เกรดสามในการป้องกันก็ได้จะชัวร์สุดเนาะอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะ เข้า turn เรา stand and draw นะครับ ผมก็ ride เป็น Alter Ego Messiah เลยนะครับแนะนำว่าเป็น Force ทูนะ ถ้าเล่นแบบนี้แนะนำเป็น Force ทูแต่ว่าถ้าเล่นผสม Chaos อ่ะเป็น Force วันก็ได้เนาะจะแรงมากนะครับ Force ทู เออวางไว้ทางไหนก็ได้ที่เป็นช่อง rear guard อ่ะประมาณนี้ ชืบจากนั้นก็อืม ผมลงทับวอลโคเคเด้เกรดสี่ที่อยู่ข้างหลังไปเลยเนาะ skill คนนี้ลงมาเปิดห้าหาเกรดสาม ปึ๊บอ่ะเอาขึ้นมือจากนั้นถ้าเอาขึ้นมือครับทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบเนาะ ชืบ โอเคอ่ะ เอาขึ้นมือทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบทิ้งใครดีจะทิ้งตัวเองไปเลยก็ได้นะแล้วแต่เรานะผมทิ้งตัวเองไปแล้วกันนะครับชึบโอเค จากนั้นก็ battle phase ครับผมอ้าวข้างนี้ตีก่อนก็ได้ก็สามหมื่นครับผมตีเสร็จ ล็อกชี้คนหนึ่งหนึ่งหมื่นผมให้คนนี้หนึ่งหมื่นคนนี้จะเป็นสี่หมื่นครับผมสองคลิตีเสร็จล็อกอ่าโยนพลังหนึ่งหมื่นให้ van ก็ได้จะให้คนไหนก็ได้แต่เราเนาะจากนั้นก็อ่าจริงๆ skill แวนการ์ดจะใช้ก็ได้เนาะใช้เพื่อเอาการ์ด จาก drop zone มาล็อกลงช่อง rear guard ได้ครับแต่ว่า drop zone เรามันไม่ค่อยมีอะไรหรอกแต่มันก็มีแต่ตัวงองๆแง่ๆก็อาจจะยังไม่ใช้ก่อนก็ได้หรือถ้าจะใช้ก็แนะนำว่า soul blast เป็นลากันจาดออกไปนะครับ แล้วก็ลงมาเนี่ยไว้ตรงนี้แล้วก็ soul blast ลากันจาดออกไปเอาเอาลากันจาดมาวางล็อกไปตรงนี้ก็ได้สำหรับ skill แวนการ์ดเนาะแต่ว่าผมอาจจะเล่นแค่นี้แหละ อืมชึบ แวนการ์ดโจมตี unlock ครับผมฟืบตัวที่ unlock เนี่ยบวกตัวละหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น twin drive คีพลัง อ่า อันนี้ตีอ่าตีเสร็จล็อก อ่าตีเสร็จปึ๊บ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 โยนพลังอะไรเรื่องนี้มันจะเล่นประมาณนี้แหละอ่าถ้าฮิตก็มี skill อีกนะครับอ่าจบ turn ก็ unlock ไปนะครับ หลักๆคือเขาจะไม่ค่อยตีตัวกันดั้มเราเพราะว่าพลังมันค่อนข้างสูงนะครับมันจะทำให้เราป้องกันง่ายอะไรอย่างนี้เนาะ turn ต่อไปเราก็ดูว่าเราจะมีการ์ดมือเล่นกี่ใบเนาะก็จริงๆเราใช้แค่หนึ่ง counter blast ก็ได้เพราะว่าใช้ counter blast ของตัวนี้นะครับอ่าประมาณนี้ก็อ่ะรับสักหนึ่ง damage ก็ได้ขี้พลังแวนการ์ดอ่า ป้องกันหมื่นห้าอ่าป้องกันอีกรอบอะไรอย่างนี้ ก็ turn เราก็ stand and draw นะครับแล้วก็ ride เป็นตัว Harmonic Messiah ไปเลยหรือว่าจะ ride เป็นตัว Alter Ego ก็ได้นะถ้าเรามีบนมือนะครับ อย่างจังหวะเนี้ยจะ ride เป็น Alter Ego ก็ได้หรือว่าถ้าอยากฟาร์มมือไว้กันก็ ride เป็น Harmonic ไปก่อนก็ได้นะครับอ่ะ ประมาณนี้ ก็ Battle Phase เอา Battle Phase เลยไหมเอาคนนี้ลงไว้ก่อนนี่เอาละจังจ่าลงไว้ก่อนนะครับเอา Battle Phase เลยก็ได้อ่ะคนนี้ตี สามหมื่นแปด สองขีนะครับอ่าตีเสร็จล็อกโยนหมื่นให้ใครก็ได้ผมก็อาจจะโยนหมื่นให้แวนการ์ดก็ได้แวนจะได้ตีแรงๆเนาะโยนหมื่นให้แวนการ์ดอ่ะคนนี้ตีสามหมื่นสองขีนะครับอ่าจริงๆเอาข้างเบาตีก่อนก็ได้นะเออเอาข้างเบาตีก่อนก็ได้นะครับอ่าตีเสร็จล็อกอ่าหนึ่งหมื่นให้คนหนึ่งอ่ะให้ทิ้งหนึ่งหมื่นก็ได้แล้วก็แวนการ์ดโจมตีครับผม skill มาโจมตีเอาการ์ดหนึ่งใบจาก deck ลงมาในช่อง rear guard ในสภาพล็อก อ่าไม่เกินหนึ่งใบนะเอาใครดีเอาใครดีเอาตัวที่ดูมีประโยชน์สุดก็คงเป็นตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้ามันเห็นการคว่ำอยู่เนี่ยมันจะบวกห้าพันนะครับ ชืบ ก็พลังโจมตีก็จะประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะเออ ชืบอ่ะ สับ deck สับ deck สับ deck อ่าแล้วก็ twin drive ครับผมปึ๊บ ปึ๊บอ้าวไม่มีอะไรเนาะ จากนั้นก็ skill มาจบการต่อสู้ครับผม counter blast หนึ่งทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะครับก็เลือกทิ้งแล้วแต่เราเนาะผมเลือกทิ้งเป็นตัวเกรดสองไปเลยแล้วกัน ถ้าเราในถ้าใน soul เรามีเกรดสามอยู่เนี่ย unlock การ์ดกี่ใบก็ได้นะครับของเราแล้วก็คู่แข่งเนาะจากนั้นเราจะจั่วการ์ดตามจำนวนที่ unlock นะครับอ่ะผมรู้ว่า unlock ไปสามใบแล้วก็จั่วสาม สองสามเนี่ยประมาณนี้ก็คือช่วยเพิ่มการ์ดบนมือได้นะครับ แล้วก็ตัว unit แถวหน้าที่เป็น rear guard เนี่ยจะพลังโจมตีเพิ่มขึ้นหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้านะครับอ่าประมาณนี้ ชืบ แล้วก็เอาคนนี้ตีก่อนก็ได้คนนี้จะสี่หมื่นห้าบวกอีกแปดพัน บวกอีกแปดพันก็เป็นเอ่อห้าหมื่นสามใช่ไหมถ้ายังไม่มีการ์ดคว่ำนะถ้ามีการ์ดคว่ำก็จะบวกอีก เออเป็นแบบสี่หมื่นสามห้าหมื่นสามเป็นห้าหมื่นแปดนะล็อกคนนี้บวกอีกหมื่นหนึ่งคนนี้ก็จะเป็นประมาณหกหมื่นแปดนะครับไม่รวม trigger เนาะ จริงๆ deck เนี่ยคือถ้าเรา ride เป็นตัวเนี้ยไอตัวแถวหน้าเราอย่าไปหวังเรื่อง trigger นะครับ <laughs> เพราะว่ามัน skill มันออกแบบมาให้ unlock ตอนจบการต่อสู้อ่ะดังนั้นมันทำให้ trigger แทบจะส่งผลให้กับ rear guard ไม่ค่อยได้นะดังนั้นเราจึงเหลือตัวหลังไว้เพื่อรับ trigger อะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับ แล้วพอจบ turn ใช่ไหมเราเข้าเราสมมุติว่าเข้า turn เราใหม่ใช่ไหมเราก็จั่วนะครับเราก็ ride เป็น Alter Ego ใหม่อีกรอบนึงนะเพราะว่า turn ที่เราเราฟาร์มของมารอแล้วก็เอานี่พลังให้แวนการ์ดเอาไอ้อะไรนะ ตัว Force ทูให้แวนการ์ดไปเลยจริงๆมันไม่น่าจะเล่นถึง ride สามหรอกจริงๆน่าจะจบตั้งแต่ ride แรกหรือ ride สองไปแล้วเนาะถ้าเล่นดีๆนะ นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะ ก็อาจจะใช้ skill ของเมสยาไปนะครับ soul blast หนึ่งอ่า soul blast หนึ่ง เอาการ์ดชื่อไม่ซ้ำกันสองใบจาก drop zone ครับ call ลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกให้เอาลงช่อง rear guard ในสภาพล็อกก็แล้วแต่เราจะเอาอะไรก็ได้นะหรือจะ soul blast อย่างเดียวก็ได้นะครับไม่มีปัญหาเนาะ เอออาจจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอะไรก็ว่ากันไปนะก็เหมือนเดิมมันเล่นเหมือนเดิมเลยนะก็ตีตีตีโยนพลังโยนพลังนะครับแล้วก็ van ตี unlock ตัวที่ <laughs> ปลดล็อกอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็บวกตัวละหมื่น เนี่ยหลักๆมันจะเล่นแค่นี้แหละสำหรับเมสยานะมันจะเป็น deck เน้นบุกนะครับเน้นบุก การ์ดบนมือก็มีค่อนข้างในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากแต่ก็พอมีนิดหน่อยนะครับ สำหรับตัวเมสยาเนาะเพียวๆนะผมแนะนำจริงๆน่าจะแนะนำเป็นตัวของเออผสม Chaos ดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ย clan ต่างๆถ้าจะเอาไปแข่งนะ clan ต่างๆอ่ะมันจะเน้น ปั๊ม gift ปั๊มอะไรมาสู้ใช่ไหมแบบเออทำให้ตัวเองได้เปรียบอะอย่างเช่นแบบตัวนู้นก็ปั๊ม Accel ได้ คนนู้นก็ปั๊ม Force ได้ คนนี้ก็ปั๊ม Protect ได้อะไรเงี้ยเออดังนั้นผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้นะ เล่นผสม Chaos จะดีกว่านะสำหรับใครที่สนใจเรื่อง deck ผสม Chaos ก็เคยทำไปแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้ นั่นก็ list น่าจะเหมือนกันนั่นแหละ list ก็คงเหมือนปัจจุบันแค่เปลี่ยน heal จาก heal ธรรมดาเป็น heal เกรดสามอะแค่นั้นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะครับ การมาของ promo ใหม่ก็ทำให้ deck มันเล่นได้ไวขึ้นนั่นแหละ เออก็ได้ช่วยช่วยให้ deck ขึ้นเยอะนะครับ จริงๆยังมี promo อีกใบหนึ่งที่น่าสนใจเนาะเป็นตัวเกรดสองนะครับ แต่ไม่รู้จะมาหรือเปล่าเนาะก็ต้องรอลุ้นกันนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่องของเราได้นะครับ มีความคิดเห็นยังไงกับ deck เมสยาในพันนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่อยากจะขอ deck อะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ถ้ามีโอกาสก็อาจจะทำให้นะ หรือว่าอาจจะพูดคุยเล็กน้อยอะไรกันประมาณนี้เนาะโอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ไปแล้วสวัสดีจ้า บ๊ายบาย ไปแล้ว